สงฆ์ในพิธีวันนี้ครับพระเดชพระคุณเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่คอยสืบสานสร้าง ทุกเส้นทางริเริ่มเติมเต็มให้เพื่อสังคมสุขสงบพบหลักไทยบำเพ็ญไปเพื่อประชาสามัคคี เป็นศูนย์รวมร่วมจิตติดทั้งของคอยปรองดองทุกชนชั้นมั่นศักดิ์ศรี ให้เราติดสำนึกรู้ชูความดีบารมีจิตสดใสใจเมตตา พระเดชพระคุณมีคำสอนว่าไม่แบ่งพวกไม่แบ่งพรรครักกันไว้ ทำสิ่งใดให้ร่วมด้วยช่วยอาสา เพื่อเชียงใหม่พินโยงามโสภา ชาวประชาผาสุข ทุกเขตคาม ในนามผู้ร่วมพิธีขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพวรสิทธาจารย์รองเจ้าคณะภาค 7เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพประธานสงฆ์ ได้พิจารณาผ้ามหาบังสุกุลบนจิตกาธานณบัดนี้ขอกราบอาราธนาครับ กับพระเดชพระคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ เป็นดุจดวงประทีปส่องทางสว่างไสว เพื่อเชียงใหม่สดใสในโลกสาม พระเดชพระคุณนำพาพยายาม จึงสมกับมงคลนามธงชัย พระใจดี พระเดชพระคุณเมตตาบำเพ็ญบุญญาเสริมสร้างบารมี อายุวัฒนมงคลวันนี้ 64 ปีย่างนะครับ สนองงานการคณะสงฆ์ เสริมส่งความมั่นคงของพุทธศาสนา และช่วยสืบสานรักษาความเป็นไทย
อ๋อ
ในบารมียิ่งใหญ่ตลอดมานะครับ
ผม อยู่จังหวัด ครับผมอยู่ครับผมก็จะอยู่ภาคสอง จังหวัดสองก็มี น้อง มีแต่ ภาคกลาง อยู่ที่ว่า มันจะหนัก เข้าไปหา ในนี่จะได้สองแค่ นะ ตอนแอปก็ไม่ขึ้นครับผมอยู่ ตอนนี้ครับ ครับที่ท่านนั่ง
กับวันนี้พระเดชพระคุณได้อธิษฐานจิตพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลที่ท่านเยาวภา วงศ์สวัสดิ์ ได้กรุณาน้อมนำพร้อมถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ